ก็สิได้หม้อโอ่งแต่ละใบต้องเริ่มจากกระบวนการหยังแหน่ครับ
ก็สมมุติว่าเราไปขุดดินขึ้นมาแล้วครับ มาหมักไว้ มาหมักไว้แล้วเราก็ต้องไปซื้อแกบไปซื้อแกบแล้วก็มัดยามมาแลงก็มามาลุย ตอนเย็นมาลุย ลุยแล้วก็ปั้นเป็นก้อนตากแดด แล้วก็หาฟืนมาเผา
อันนี้มือมือที่เท่าไหร่ครับนี่ที่เฮาลุยแล้วเหรอลุยมือแรกเลยว่าหรือว่าลุยมือใด
บัดพอจะ มือมือที่สองครับ
ลุยมือที่สองแล้วก็ตากแดด
ครับลุยมือที่สอง ครับ
ตากแดดแล้วจักแดดครับ
ตากแดดมันก็แล้วแต่เฮาก็แล้วแต่เฮาก็ได้ครับคันอยากคันอยากเผาเลย เผาเลยก็ได้คือกัน แต่ว่ามันมันสิบ่ใครสุกดี
ต้องถ่ายจักมือ
ถ้ามือเดียวครับ มือเดียวก็เห็นผลแล้ว
ก็เป็นมือที่สามแล้ว
ครับมือที่สาม
เห็นมือที่สามเห็นหยังบัดทีนี้
ถ้ามือที่สามเฮาก็ไปเอาดินขึ้นมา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 หมักเฮ็ด
มาหมัก
ครับ
หมักจั่งซี้
ครับมาเฮ็ด
หมักแล้วเฮ็ดไหนต่อ
เฮ็ดเฮ็ดแล้วคันมันแล้วแล้วปั๊บเฮาก็เอามาตากแดดครับ
ตากแดดเป็นมือที่สี่
ครับ
ตากแดดแล้วเราเฮ็ดไหนจักจักแดด
ตากแดดแล้วเฮาก็คันคันมันแห้งดีแล้วเฮาก็เผาครับ มันต้องรอตั้งสองแดดสองแดด มันเตามันสิเริ่มขาว มันสิเผาได้
เผาสองมื้อบ่
เผามือเดียวครับเผา
เผามื้อเดียว
บ่พอสองชั่วสามชั่วโมงดอก
ได้เป็นมื้อมื้อที่ห้าจั่งซี้แล้ว
ครับ
เผาแล้วแล้วเราเฮ็ดหยังต่อครับ
ก็เอาไปขายครับ
บ่ต้องท่าเวลาบ่ต้องมาทาสีบ่ต้องมา
บ่บ่ได้ทาสีบ่ได้หยังยัดเลยยามมันแรงมายัดเลยครับคันเฮาอยากไป
เจ้ารู้จั่งใดว่าหม้อมันบ่แตกมันบ่ร้าว
คันสมมุติว่าคันมันคันมันบ่คันมันแตกทีครับ มันสิบ่ถึง มันสิปุปุปุขับเตาเลยคือบักไฟผุนี่ต้มต้มต้มเลย เตาคือกันครับคันมันบ่แห้งคันมันบ่คันเฮาเหยียบบ่ถึงสิมันสิแตกเลยเด้ครับต้มตุ้มตุ้มขับเตาเลยมุนอาญะก็มี เออ มันเป็นซั่นเฮาต้องกะว่าเฮาต้องเฮ็ดให้มันได้กะว่าเฮ็ดให้มันถึง มันจังสิบ่แตกคันคันคันมันถึงดีคันมันแหงะสมมุติว่าเขาแหงะบ่ล่ะเฮาเผาสีเปียกๆก็ได้
คำว่าถึงหมายความว่ามันมันละเอียดมันจับกันดีพอหรือว่าจั่งใด
ครับว่าไงคือว่ามันแหงไหมครับเฮ็ดบ่ให้มันลง
ข้อยบ่รู้จักคำว่าแหงว่าหยัง
มันมันว่าไงคือว่ากากเสียมันหลายครับนี่ นี่กากเสียนี่มันมันสิหลาย นี่ครับนี่กากเสียมันสิหลาย
สัด
เออ ให้ให้มันหลาย
สัดส่วนมันเท่าใดครับ
ให้มันหลายมันจะค่อยบ่แตก
ระหว่างดินกากเชื้อกับดินใหม่มันต้องใส่ประมาณสัดส่วนเท่าใด
ได้สัดส่วนก็ก็แล้วแต่เฮาสิเอาครับคันเฮาเอาคันเฮาเอาสองสอบก็ได้อยู่แปดเก้าหน่วยสองสอบสองสอบปุ๋ยนี่
หนึ่งหมายถึงว่าแบบดินใหม่กับดินดินเชื้อต้องหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าหนึ่งต่อสองสอบหรือว่าจั่งใดหรือว่าแบบเท่าเท่ากัน
มันก็เท่าๆกันแหละครับ
ห้าสิบห้าสิบบ่
ครับห้าสิบห้าสิบ
อ๋อคันใส่หลายล่ะ เป็นหยัง
คันใส่หลายมันมันก็เฮ็ดบ่ใครได้ครับ มันมันแหงมันห้าว
คันใส่น้อยล่ะ
คันใส่น้อยก็แตกเฮ็ดพอดีพองาม
ก็ต้องห้าสิบห้าสิบ
ครับห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ
นี่
ปล่อยเป็นปั่นเป็นตะลูกล้อแล้ว
นี่ครับนี่นี่นะมันมันเหยียบแล้วนี่แล้วแล้วนี่
อันนี้คือเหยียบพร้อมสิปั่นแล้วบ่ครับมันเหนียวอ๋อครับ
ครับป๊อบนี่ปั้นได้แล้วครับ นี่ปั้นได้แล้วนี่
ผมปั่นเป็นตะลูกล้อ
เออ ปั้นได้แล้วลูกเขาปั้นลูกล้อก็ได้ครับนี่เขาปั้นลูกล้อนึงเป็นหนึ่งกระติกก็ได้
เผาแล้วนี่เพิ่นจังสิเผาพืช
หมายถึงว่าอาจารย์เราว่าเขาจะเฮานอกเหนือจากเฮ็ดเองแล้วเฮาอาจจะเป็นปั๊มเป็นรูปออมสินเป็นรูปสร้างออมสินจังซี่
ได้ได้ครับได้คือกัน
อ่าว่านี่ว่าใส่ดินตัวนี้มั้ง
แต่ว่าคันผู้คันมีศิลปะผู้เฮ็ดสวยเฮ็ดงามนี่ก็เผาออกมันสิมันมันสิงาม
อ่าบ่บ่งามก็ได้ครับว่าถ้าเป็นอันนี้ก็ได้ครับ
นี่มันสิเป็นดินเหนียวสิผสมกับดิน
อันนี้นะ
เสื้ออีหยัง
เสียเสียเสียเฮาผสมหยังกับดินนี่
มันแม่นอีหยังครับนี่
แกบกับดินเฮาลุยผสมกันแล้วปั้นเป็นก้อนแล้วก็เผา
อ่า
บัดเฮามาเฮามาทุบ
โอ้มีสูตร โอ้
เอามาทุบมาทุบแล้วก็เอา
บ่เคยรู้เลยว่า
เราเอามาใส่นี่ อันนี้หมู่นี่เฮ็ดจั่งใด
ดินคือกันครับนี่
แต่ว่าเผาก่อนบ่
เฮาเอามาลุยใส่แกบก่อนครับนี่ใส่ใส่แกบก่อนลุยใส่แกบแล้วมันสิเป็นจังซี่นี่มันสิเป็นจังซี่
อ
บัดเฮาไปืเผาไฟบัดเวลาเฮาตำเวลาเฮาหมุนมันสิหมุนนะครับบัดเอาไปคุเอาไปผสมกับดิน
ม
อ๋อผมนึกว่ามันผมนึกว่าเป็นไส้มันบ่แม่น
ยำยำยำเอาดิน
เอาบ่บ่บ่แม่นทรายครับดินครับ
ไส้ มันเป็นตัวนี้
เออดินเหนียวคือกันนี่
อ๋อมันเป็นตัวนี้มันเหรออ๋อ
ครับเป็นเป็นเป็นตัวเชี่ยมัน
เอาตีนเฮายำไหม
ทำทำบ่อยมันแตกนะครับ เวลาเราเผา
มีองค์ประกอบหยังกันครับนี่
มีแกบกับดินตัวนี้ครับนี่
เกี่ยวกับดิน
อืม
ดินเป็นดินตัวเดียวกันไหมครับครับตัว
ครับดินตัวเดียวกัน
อืม
ดินตัวเดียวกันที่เฮาเฮ็ด
แกจะเอามาผสมกันก่อนแล้วก็มาเผาเพื่อเป็นของ
เออ เฮาเฮาเฮามาลุยแล้วเฮาปั่นเป็นก้อนเป็นก้อนตากแดดแล้วก็เผานะครับมันสิออกสีนี่เองคือกัน
ลุยลุยมาถึง ลุยลุยมาถึงผสม
ครับผสม
อ๋อ
ในนี่มีองค์ประกอบหยังแหน่ขี้เถ้า
มีแกบกับดินครับนี่
ดินหยัง
ดินดินเหนียวเฮานี่แหละครับครับ
อันเดียวกันบ่
ดินตัวเดียวกันนี่แหละ
เผาเผาเนี่ยกลางแจ้งกันน่ะ
ครับเผาเตาแต่แกงแกงคือกันครับนี่
โดนมาเลยขึ้นจนเป็นสีนี่โดนมาเลย
เพราะถ้าเฮาเผามันสิขึ้นสีนี่คือกันเลย
เอาสีขาวเลยบ่
ครับขึ้นสีขาวเลย
โดนมาไหนครับเผาจักชั่วโมง
เผาประมาณสองสามชั่วโมงก็สุกแล้ว
คือสุกไวแท้แสดงว่าความร้อนสูง
ครับใส่พื้นดนใหญ่หมู่นี่ใส่พื้นดนใหญ่
แต่ความรู้นี่เขาได้มาแต่
แต่พอแต่แม่พุ่นแหล้ว
โอ้เป็น
พ่อแม่เอามาใส่
เออ พ่อแม่กับมาแต่รุ่นดึกดำบรรพ์แต่บัน
จะบ้าน ราศี
บันโกลาสีพุ่นบ้านตีหมอตีเตาเนี่ยนี่
มาตราสีแสดงว่าบ่ได้เป็นของบ้านนี้โดยตรง
ครับ แต่จริงๆมันก็เป็นของบ้านนี่โดยโดยตรงล่ะ มาเพิ่นหมู่พ่อหมู่แม่นเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่
อ๋อครับ
เออ
จากสีเกต
สืบทอด
บอกอย่างคือว่าพ่อแม่อยู่พ่อแม่อยู่พุ่นเพิ่นก็เฮ็ดอยู่พุ่นล่ะเพิ่นเพิ่นย้ายพาพาย้ายมาอยู่พี่
เราก่อนที่พ่อแม่เจ้าสิเฮ็ดมีคนเฮ็ดบ้านบ้านหนองจานมีคนมีคนเฮ็ดก่อนพ่อแม่เจ้าบ่
บ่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 มีครับ
อืม
นี่ขึ้นสีแดงยิ่งครึ่งดีเลย
อืม
สีงาม สีสดสวยงามกันกันนั่นเนี่ยครับเหยียบเหยียบผสมนั่น
ครับ
ทางบ้านของคนเฮ็ดอยู่ว่าติ
แต่เก่าบ้านผือโปรดเด้ครับเฮ็ดบ้านผือโปรดได้เฮ็ดแต่ไหนกี่
ไอ้ผู้เปิดที่หม้องใด
ฝากวันตะเนียนไปไหมครับ
บ้านผือโพด
เออแต่ว่ายันนี้เขา
เคยเฮ็ดบ่
บ้านผอ
เจ้าเศร้าเฮ็ดละมั้ง
ดาวสุวรรณ
มีไหม บ้านผอครับบ่มีหรอกครับบ่มีหรอก
เออเขาไม่เห็นเขาเศร้าเฮ็ดละมั้งผมว่าเขาเศร้าเฮ็ดแล้วนี่นี่มันสิเหนียว
เพราะเพราะมันอยู่ติดเสียวกัน
นี่มันเหนียว
บ้านผือโพดก็อยู่ติดเสียว
นี่นี่คันคันคันถึงน้ำมันสิเหนียวคักกว่านี้เด้ครับนี่นี่เว้ยนี่ถึงน้ำมันสิเหนียวนี่นี่มันบ่ได้ถึงน้ำมันสิเหนียวคันถึงน้ำมันสิเหนียว
เจ้าสิไปเอาดินอีกเที่ยมื้อใด
ผมว่าสิไปเอามือฮื้อ
วันเสาร์อะ
วันเสาร์แม่นบ่วะ
สาวว่างบ่ล่ะ
วันเสาร์คือมื้อฮื้อนะ
ครับเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นเพิ่นผมสิมาวัดนี่แนวแนวคำเตาซ่าน
ครับ
นี่มันต้องใส่ไม้ตีจังซี่
แนวคำเตาซ่าน
อันนี้เซนยังครับ
อันนี้อันนี้ไม่ตีนี่ แนวคำเตาซ่านครับ
เสาซ่านอันนี้ไม่ตีดินให้อ่ะ
ครับ ไม่ไม่ตีเตาตีแองครับ
ไม่ตีแปะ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 
ครับ
เออ นี่แหละ
อันนี้หมูนี่ยังไงนี่
ไอ้หมู่นี่วงเฮ็ดลิ้นมันครับนี่
อืมวงเห็ดลิ้นมัน
วงเฮ็ดลิ้นเตาครับนี่
อื
วงเฮ็ดลิ้นเตา
มครับ
ใส่เกียงคือบ่เพิ่นใส่มืออย่างเดียวเลย
นี่เกียงให้มันเรียบบ่
เออครับ มีดมีดนี่ไว้ถ้าปาดครับ เวลามันเฮาตบแต่ง
อืมอืมอ๋ออย่าบาดมือเจ้าของครับ
ให้มันเฮ็ดให้มันสวย ครับ เออ
แล้วไม้หมู่นี้ก็คือเป็นไม้คือกัน
ครับไม่ไม่นี่ไม่ไม่คำคำเตาคำเตาซ่านเวลาซ่านมันเดออกมานะครับ
ไม้สามเหลี่ยม ครับ
มันเวลาคันคันสดๆมันมันมันสิหักลงเราต้องใส่ไม้คำไว้ มันจะค่อยบ่หักเล่นๆ
เผาต่อรอบได้จักหม้อจักใบ
มันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่เฮาครับสมมุติว่าคันสมมุติว่าเฮาบ่มีเงินใส่ขายกันใส่สิเฮาเฮ็ดมื้อหนึ่ง10หน่วยสิสองมื้อเฮาเผาไปขายเลยก็ได้ครับ มันก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเฮา
แต่มันก็ต้องใช้ฟืนเพิ่มจำ
ครับใส่ใส่ใส่ฟืนใส่เฟี้ยงใส่เฟี้ยงอีกเด้อครับนั่นเฟี้ยงเฟี้ยงผม
เฟียงก็ต้องใช้ฟืนก็ต้องใช้
ครับ
มัน มันก็ต้องมีเผาหลายมากสุดแหละ
ครับหลายหลายขั้นตอนมันมันหลายขั้นตอนที่เราสิได้นั้นมา
คันคันคันเผาหลายมันก็บ่สุก ดินมันบ่สุก
ครับ
ต้องใช้เคยเผาหลายสุดจักใบครับ
นี่ หลายอันนี้
สูงสุดก็บ่เกิน
อันนี้ก็แม่น
สามสิบสี่สิบครับคันมันคัน
เออแม่น
สามสิบสี่สิบใบเนาะ
เฮาเฮ็ดหลาย ได้ครับได้
อันนี้ก็
ครับ เคยแม่นบ่สามสิบสี่สิบใบเนาะอืมครับ
เคยเคยเคยตั้งแต่ตั้งแต่กี้เคยอยู่ครับตั้งแต่กี้
อืม
ครับ
อ๋อนี่
ในวัด
ครับแต่ว่าสำหรับปั้นมาแต่พื้นบ้านเป็นเจ้าผู้เดียว
อืม
ครับกับพ่อกับแม่ล่ะเป็นมาก
ทำเป็นผ้าผ้าเห็ด
ครับ
ถ้าเฮ็ดแบบสมัยคือผู้เฒ่าผ้าเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ล่ะ
ครับตอนนี้กี้ตอนนี้กี้สมัยสมัยตะกี้หลังนี้เพิ่นก็เฮ็ดครับนี่หลังนี้เพิ่นก็เฮ็ดหลังนั้นก็เฮ็ดครับนี่
อ๋อ ฮะเราคุ้มปั้นหม้อเพิ่นเพิ่นเพิ่น
เฮ็ดหมดเลยครับตั้งแต่ตะกี้เออ
เพิ่นเอิ้นคุ้มปั้นหม้อ
ครับ แต่ว่าเย็นนี้มันมีผมหลังเดียว
อืมที่เฮ็ดอยู่
เออ
เขาเศร้าหมดแล้วบัด
มีลูกศิษย์บ่มีลูกศิษย์บ่
นอนนั้นเขาเศร้าหมดล่ะ บ่มีแล้วครับ
อืมลูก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 เดี๋ยวครับเฮ็ดนำบ่
ลูกมันก็บ่หัด ลูกสาวเขาก็บ่เฮ็ดเขาก็ไปหาเฮ็ดงานทางอื่น
บ่เฮ็ด
คันข้อยเอาเด็กน้อยมาเรียนนำเจ้า เจ้าสอนได้บ่
มันต้องบอกผู้ผู้เฮ็ดพุ่นแหล้วครับ ผมบ่ได้เฮ็ดมันต้องบอกแฟน
ผู้ใดเฮ็ด
แฟนผม
นี่แล้ว
เจ้าเป็นคนเก็บเงินบ่
บ่ก็เป็นผู้เอาฟืนเอาหยังให้เขาเป็นผู้เหยียบดินเหยียบหยังให้เขา
เอาพื้นนั่นหยัง
อันนี้เป็นมือปั้นดิน
ครับ นี่นี่มือปั้น
แม่น
มือปั้นแล้วเจ้าปั้นบ่เป็นหรือว่าจั่งใดหรือว่ามันคนละแบ่ง
บ่ผมผมผมมีหน้าที่ตกแต่งนะตกแต่งให้มันสวยมันงาม
อ๋อ แบ่งหน้าที่กัน
เขาก็มีหน้าที่
แม่งนะ
โอเค
ปั้นก็ต้องวิธีกันนั่นแหละน้ำกันน่ะทั้งสองคนนั่นละ
ครับ อืม
ถือว่าเฮ็ดนำกัน
ครับ
ผู้ใดเก่ง
ถ้าเดียวลูกหลาน
หาผู้งามๆแนว
นี่ นี่ล่ะอันนี้
อันนี้ก็เป็นเป็น
ตี
นี่
เป็นลานอันนี้ก็ตีขึ้นกัน
เออ นี่เป็น
ตีหม้อ
อ๋อมันมันคือเป็นเป็นลายเห็นมันเป็นลาย
ลายมันเออ อืม
เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเสี้ยวเล็กๆ อันนี้มันเสี้ยวเสี้ยวหนา
อืม
เสี้ยวเสี้ยวเสี้ยวห่าง คือจั่งรูปประคบ
การการปั้นหม้อเนี่ยมัน
อืม
อยู่ในบ่อพันขันนี่มันสองพันห้าร้อยปีมาแล้ว
อืม
แสดงว่าวิชานี้อาจจะมาตั้งสองพันห้าร้อยปีพุ่นก็ได้
มาแต่โดน
อืม
ครับ
โอ้แต่หลายปีแล้วครับ
อืม
ครับแม่น
ตั้งแต่
ก็ดูนี่มันไม้มันเริ่มแตกหมดแล้วลาย
แม่น
อืม
แต่ก็ยังเห็นลายอยู่
อืมก็ยังเห็นอยู่ลาย
แต่ก็เห็นลายอยู่
แต่ว่าเอาขอดูหน่อยครับ
สัก อืม
แล้วผู้ใดเป็นคนออกแบบไม้เฮ็ดลายหม้องนี้
อันนี้แต่ผู้ผู้เฒ่าผู้แก่พุ่นแหล้วบ่เฮ็ดนี่
หมู่พ่อหมู่แม่
ไม้นี่จักร้อยปีแล้ว
เออของเขาของแก
โอ้ยมันโดนแล้วแต่เบิ่งที่สภาพมันนี่ตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่พุ่น
ลายนี่ได้มาจั่งใด
เพิ่นแก่เด้เพิ่นแกะเพิ่นแกะจังซี่
ครับมี
มันคือลายอิหยังครับ
แบงค์กี่เลย
มันเป็นลายดอกไม้จังซั่นแหล้วมันเป็นลายเนี่ยถุงยาง
มีมีจักลาย
มีสามลายเด้นี่
เอ่อ เจ้ามีแค่ไม้เดียวนี่บ่
เออมีไม้เดียวนี่แหละ
เจ้าบ่เฮ็ดลายใหม่
บ่มันบ่มีผู้เพิ่นแกะให้อะนะ
คันห่าเราแกะลายก็ได้แม่นบ่ มีแกะลายใหม่เนาะต้องเป็นไม้บ่
อืม อืม เป็นของเพิ่นใหม่จังซี่
ผู้ใดเป็นคนแกะ
เนี่ยแต่ผู้เฒ่าแล้วเพิ่นแก่นี่ข้อย
อ้าวคันห่าไม้ลายมันหมดเจ้าสิได้ไม้ได้มาเฮ็ดลายบัดทีนี้
มันไม่หมดสักที
บ่ต้องไปหาซื้อแล้ว
เออ ดี
ซื้ออยู่บ้านปู่พุ่นเออ
เราต้องมีลายหลายๆอย่าง
แม่น
อันไม้นี่เป็นร้อยปีแล้วไปนี่
นี่ โอ้ยมันโดนแล้วเลยนี่นี่ถุงยางนี่ก็เจ็บถุง
บ่พอถึงร้อยปีแล้วครับ
ไม้หยังครับนี่
โดน
สาม
ไม้หยัง
อันนี้ก็ไว้ทำอะไร
เป็นไม้ย่างไหมนี่
ไว้
ครับนี่แหละที่เอามาดินดินหมู่นี่เฮ็ดแอ่งน้ำบ่ค่อยดีครับหรือว่าเฮามาตั้งไว้มันมันสิลงเลยมันสิขาดขึ้นอยู่กับเฮาว่าคันเฮาใส่ฟืนหลาย มันก็สุกง่ายมันสิขึ้นสี
เราเป็นหยังสีคือบ่สม่ำเสมอกัน
มันเป็นจังซี่ตัวครับลางเที่ยเฮาเอาการเผาไปยัดมันสิขึ้นสีแดง ส่วนมากการเผานี่สิเอาไปยัดสิสิขึ้นสีสดสวยงามเลย การเผา
มีการอื่นอีกบ่ที่นอกจากการเผาแล้วเราใส่
กับใบไผ่ครับ ใบไผ่เอาไปถม เอาไปถมนี่มันมันสิขึ้นสีแดง
มีสีอื่นที่แบบสดๆสีแดงอะเนาะ
บ่ครับ
แต่กี้ก็มีอันนั้นล่ะบังแค่โก
ใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับเพียเพียว่ามันเฮาต้องตากแดดให้มันแห้งแห้งให้มันแข็ง แข็งแล้วก็เฮามาตีคันเวลาคันมันเลี่ยนแห้งเฮาเฮามาขึ้น มันก็สิลงแบบนี้แหละครับ นี่
ปั้นมือเอาบ่ครับนี่
นี่ปั้นมือครับนี่มือ ปั้นมือล้วนๆเลยบ่ได้ใส่เคียงบ่ได้ใส่หยังปั้นมือสวีปากสวีหยังเลย อันนี้เสียมันนี่เสียมัน
รู้จั่งใดว่าเตามันสุกแล้ว
ฮู้ครับคันคันคันมันบ่สุกดินมันสิพลอยครับ
เจ้าต้องเอาออกมาจากกองฟืนมาพิสูจน์บ่ว่ามันพลอย หรือว่าเจ้าเหลียวเบิ่งด้วยตาได้บ่
เดี๋ยวเบิ่งด้วยตาก็ได้ครับ
มันรักษาจั่งใดครับ
มันสิออกดำๆมันสิออกดำๆมันบ่สุกบัดเฮาไปใส่น้ำมันสิเปียเลย ดินบ่สุก
เจ้าก็ต้องเสียเลยเด้อคันมันบ่สุก
ก็เสียเลยแหล้วครับ เสียเสียถิ่มเลย
เราเราเราเบิ่งด้วยตาได้บ่ว่าเอ้ยอันนี้มันสุกแล้วเราเราเบิ่งจั่งใดเอาตาเบิ่งว่ามันสุกแล้ว
ครับ เอาตาเบิ่งก็ก็คันมันสุกมันสิขึ้นสีขาวหมดเลย สีสีขาวหมดครับคันดินสุกคันดินบ่สุกมันสิดำปื้อปื้อ
อ๋อครับกับ สังเกตสีเนาะ
ครับสังเกตสีครับ
ครับ คันเวลาเผาก็ประมาณสองสามชั่วโมงก็โอเค
ครับเวลาเผาก็สองสามชั่วโมงคือเก่าหั่น
ต้องแดดจัด
ครับต้องแดดใช่น่ะ
ครับ
เออมันทนยังว่านั่นล่ะก็คน
อ้อยบ่แตกจักเสีย
บ้าน
มันว่าคือปูนเด้
ก็ก็ก็ครับก็ก็ผมสิได้ขายผมได้ขายนอนย้อนคนแนะนำกันเอา คนแนะนำว่าเออเตาเจ้านั่นเจ้านี้มันทน
อืมว่ามันว่ามันทน อืมครับครับ
เออเดี๋ยวผมได้ขายย้อนตัวนี้
ครับ
พ่อค้าขายหม้อขายเตาแบบหมู่เจ้านี่มีหลายบ่ในแถวทุ่งกุลาเนี่ย
แล้ว
ก็มีอยู่ถูกแล้วครับ แถวยโสพุ่นแหล้วมีหลายอยู่
มีแต่ยโสพนมไพรเนาะ
ครับยโสพนมไพร
แต่แถวหนองฮีนี่
แถวหนองฮีบ่มีหรอกครับ
มีแต่บ้านหนองจาน
มีก็มีมีก็มีแบบว่าเฮาเอาไปส่งร้านค้าเขา
อ๋อแต่คนเฮ็ดแบบเจ้านี่
ครับเฮาเอาไปส่งเขา มีก็มีอยู่ผู้หนึงอยู่เปเรตลาดหนองฮีเขารับ เขารับไปแต่ขาย
แล้วคนที่ปั้นมือแบบเผาแบบเจ้านี่
บ่มีครับ มีหลังเดียว
ในจกโลกฟ้าเนี่ย
ครับ แต่ว่า
ราศีล่ะ
ราศีมีอยู่ครับ
ปั้นแบบมือเจ้าอะ
ครับบัดแต่ว่าราศีเขาปัดเพิ่นเพิ่นเศร้าไป
เลิกแล้ว
เลิกหมดแล้วบ่
อืมตะกี้ก็เดี๋ยวนี้เขา
ตะกี้ก็หมดบ้านน้องหมดบ้านนี่ครับราศีนี่บ้านโกนี่หมดบ้านน้องหมดบ้านเลยมีแต่
หมดบ้านกูล่ะ หมดบ้านกูล่ะ
อืม
หม้อแองมีแต่เตานี่หมดบ้านเลย
แต่อันนี้เขาเจ้า
แต่ว่าซุมื้อนี่ ลูกเขาเจ้าไปกรุงเทพกรุงไทยเขาให้พ่อแม่เขาเลิกนะครับ
เขาร่ำเขารวยเขาเลยเลิกเขาเลยบ่เอาปิดแล้ว
เขาเขาว่าก็พ่อมีอยากมีกินเขาก็เลยเลิก
อืม
เพียเพียเพียว่าสิได้มามันมันก็ลำบากตอนบัดมันก็ลำบากเขาก็เลยบ่บ่อยากให้พ่อแม่เขาเฮ็ด
อืม มันลำบากเป็นเจ้าจั่งเฮ็ดอยู่ซั้นน่ะ
กับเฮาบ่มีมันเฮาบ่มีอาชีพที่เฮ็ดที่มันครับเพราะว่าเฮามีอาชีพนี้เพราะว่าหน้าผมก็บ่มีจังซี่นะ
แต่บ่มีสิกินนี่แหล้วบ่มีรายได้เนาะ เออ
ผมมีอาชีพนี้
รายได้บ่มี
เลี้ยงมาตลอดต่อจังซี่นะ
แสดงว่ามันก็พอจุนเจือครอบครัวรายได้พอโอเค
เออพอจุนเจือครอบครัวได้
เจ้าก็จั่งอยู่เฮ็ด
ครับ
ก็ก็ถือว่า ก็ก็อยู่ได้
อืม
แต่ปัจจุบันก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีคนซื้อก็มีอยู่
มีมีครับ
มีลูกค้าอยู่
ครับมี
ก็มีลูกค้า
มีเพราะว่าเราเราไปขายแถวบ้านโต้นน้องคูนนี่จังซี้ไหมครับเราก็พอได้ขาย
ก็ยังถือว่าวิถีชีวิตเรายังยังยังมีอยู่อยู่กับที่นี่
เออ เออ
มันม่วนหม้องใดเวลาเจ้าปั้นหม้อ
มันมันก็บ่ม่วนเดะครับ แต่ว่าคันเราบ่เฮ็ดเราก็บ่ได้กิน
เจ้ามาเห็น
มันมันเป็นอาชีพ
แล้วก็รู้ว่าสนุกยังไง
ข้อยว่าคันเลาบ่ม่วนเลาบ่ปั้นน่ะเพราะมันมีอาชีพอื่นที่เลาเฮ็ดได้เพียงแต่ว่าเลาเลือกสิปั้นหม้อต่อไป
มันมันบ่มีอาชีพเลยครับ อาชีพลางเที่ยมันก็ได้ไปแบบไปกระท่อนกระแม่นแม่นอยู่ลางเที่ยก็ไปป่าอ้อยแหน่
ไปรับ ไปรับจ้าง
ไปป่ามังคุดแหน่จังซี้แหมครับ
ไปรับ
กลับมาเราก็ต้องมาเฮ็ดหมอคือเก่าแหม
เขาบ่คืออันนี้
เจ้าไปไสบ่ได้ดอก เจ้าหนีไปไสก็บ่ได้ดอกเจ้าได้ปั้นหม้อ
ผม ไปบ่ได้แหล้ว อยู่อยู่อยู่ตะวัน
เจ้าก็ต้องสืบทอดรุ่นพ่อรุ่นแม่เจ้าต่อไป
อยู่นี่ เออก็ครับครับก็ก็ต้องสืบสืบทอดรุ่นพ่อรุ่นแม่ไป
เออยามมายังกู
จังซั่นแหล้ว
บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นส่งเจ้ามาเกิดมาปั้นหม้อแล้ว
ถ่ายกล่องอยู่
มันสิเป็นทรงนั้นล่ะครับ
ห้ามเฮ็ดแนวอื่น
มันสิได้ปั้นจนตายข้าวแล้วผมว่า
แม่นครับ
แต่ใส่รถ
จงปั้นต่อไป
เอาไปขาย
ผม ผมเพิ่งรู้นะท่านประเสริฐถ้าเขาเอาไปขายเอง
เตามันเผาครับนี่ใส่ฟืนเผา
อ๋อก็อยากใส่แต่เตาบุนี่แหละซุมื้อ
ใส่หมุนใส่ตีจังซี่ล่ะ
เตาถ่านอย่างนี้ครับว่า
ผมเอาไปขายมาเช้าหมดเลยตัวทั้งบันด้านน้องบัวดง
เออ
บอกไปหาผมได้เด้อบัญญัติหนองเด้อ
ครับครับสนะ
เป็นเหรียญน้ำ.